เอา เอา โอ้ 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 ถืกปลาดุกพี่น้อง ถืกปลาดุก ใจเย็นไอ้นาย ใจเย็น สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ กลับมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง บรรจง Family ครับผม วิถีนายพรานอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ วันนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เจอกันประมาณ 6 โมง 6 โมงพอดีเลยครับ ก่นเหี่ยมาเมื่อกี้นี่ครับ เมื่อคืนนี่ผมใส่หมายนี่แหละพี่น้อง หมายเขาเขียวนี่แหละครับ เมื่อคืนก็ได้ตัวตรงๆ พี่น้อง ตัวเป็นโลเลยครับ แต่เมื่อคืนผมใส่เหยื่อไส้เดือนใหญ่ครับพี่น้อง มันบ่ดิ้น มันคาวก็จริงแต่มันบ่ดิ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิลองไส้เดือนขดครับ แต่เดือนขดอาจจะดิ้นดีกว่า อาจจะตอบโจทย์กว่าครับพี่น้อง ปลาดุกก็ตัวใหญ่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ได้ปลาดุก ได้สองสามตัว ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลุ้นกัน โอเคครับ แต่ว่ามันจะมีไฮ่ จะมีสองไฮ่พู้นครับ ฟากป่าอ้อย เห็นบ่ครับ ตีนทิวอยู่พู้น น้ำมันโลดลงไปพู้นครับ เดี๋ยวผมใส่ อาจสิใส่บนนี้ สิเหลือไว้จัก 10 กว่าหลังครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ฟากป่าอ้อย เพราะว่าน้ำมันโลดไปพู้น ปลาดุกมันมักไปนำน้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลองไปใส่เบิ่งครับ เดี๋ยวใส่นี่แล้วก็สิไปใส่พู้นเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันตอนยามพี่น้อง โอเคครับผม เขียวๆ เลยครับพี่น้อง ข้าวงามๆ เลย สวัสดีครับผมพี่น้อง ได้เวลายามเบ็ดแล้วพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วครับผม ทรายมานำครับมื้อนี้ มีปลาบ่พี่น้องทางนี้ก็ได้ หลังแรกบ่ถืกดอกพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ คามันถืก ตัวหนึ่ง ไปหาไปพี่น้อง คามันมานำน้ำเนาะครับเนาะ ยามกันต่อครับผม
เหี่ยเบิดปะ
ไปยามทางพู้นมาแล้วครับพี่น้อง ฟังฟากป่าอ้อยที่ผมบอกแต่ทีแรก ทางพู้นบ่ถืกครับ แต่ว่ามีฮอยกินอยู่พี่น้อง เลยใส่เหยื่อเขียดไว้หลังหนึ่ง ลุ้นเอานะพี่น้อง ใส่หาเอาครับผม ปลายามนี้มันก็อาจสิหายากจักหน่อยครับ อ้าว เอาปลาหยังล่ะพี่น้อง
ปลาดุกน้อย
ปลาเข็งเหรอวะ
ค่อ แล้วก็เห็นแล้ว เห็นบ่
โอ้ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
เอาขึ้น เอาขึ้น
โอ้ น่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับ เลิกบ่ นี่ ปลดเอง กินเลิกพี่น้อง ดึงจักหน่อย โอเค ใหญ่เลยครับ พุ้นน่ะ พุ้น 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 เอา ดิ้นไปไส
<laughs> ปัก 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 ผมเคี่ยวกันนะครับ
โอเคครับพี่น้อง โอ้ บ่ถืกครับมื้อนี้ ถืกปลาเข็งตัวเดียวครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็หลุดซ้อย บ่กินเหี่ยครับมื้อนี้ เงียบเลยครับ มันเป็นนำเดือนหงายบ่พี่น้อง เดือนแจ้งแจ้งครับพี่น้อง ไปพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ ประมาณตี 5 6 โมงหมดแล้วครับพี่น้อง โอเคครับผม พ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ลุยยามเบ็ดกันตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้ได้ <laughs> ปลาเข็งตัวเดียวพี่น้องเมื่อคืน โอ้ย บ่ถืกครับเมื่อคืนนี้เดือนหงายโพดพี่น้อง มาลุ้นตอนเช้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป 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 ไปลุ้นกันครับผม อ้าว หลังแรกครับพี่น้อง <laughs> ถืกปลาค่อครับผม โอ้ย มันมีปลาอยู่ตัวนี้ คลองนี่ โอ้ ปลาค่อน้อยพี่น้อง ปลาค่อน้อย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ไม่ เสียงบ่อนครับพี่น้อง ปั๊มเลย ป๊าด มันมีปลาอยู่ตัวละพี่น้อง ผมว่าเจ้าสิบ่มีปลา โอเคครับ เก็บตัวนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ย ของ เดี๋ยวสิหลุดอีก นี่ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง แต้มแรกของยามเช้าครับพี่น้อง โอ้ ปลาบ่อนหมู่หั้นครับพี่น้อง ปลาตีน้ำครับ ต่ำเลยครับ มาเอาตัวนี้ก่อนครับ โอ้ สุดยอดครับผม หมานแล้วพี่น้อง ตอนเช้าครับ มาแล้ว หนึ่งแต้มครับผม โอเคครับผม โอ้ งามๆเลยครับ รุ่นนี้ เก็บก่อนพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว ผมใส่เบ็ดกบไว้หลังหนึ่งตัวครับ นี่ นั่น เห็นบ่ล่ะ น้ำแห้งไวแท้พี่น้อง เมื่อวานมีน้ำอยู่เด้ครับ แห้งเบิดแล้วพี่น้อง ถืกกบตัวหนึ่งครับ เห็นปะครับ น้ำแห้งเบิดแล้วครับ โอ้ย อิหยังวะ กบน้อยครับพี่น้อง กบน้อย นี่ โอ้ ผมงามเลย ผมเก็บได้เมื่อวานเบ็ดหลังนี่ เมื่อวานผู้ใดบ่ดี บ่ถอดเอา อยู่ฝั่งพู้น ผมได้เก็บมาใส่ ถืกเสยพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม แก๋วพี่น้อง แก๋ว โอ้ย แก๋วเลยพี่น้อง เบ็ดกบผู้ใดบ่นี่ มันบ่ได้กู้หรอวะ มันได้เก็บมา เบ็ดกบเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง เหลาบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ ถืกกบเสย โอเคครับผม กบน้อยพี่น้อง ไปพยายามกันต่อครับผม น้ำแห้งเสยพี่น้อง โอ้ มันมีน้ำฮั่วอยู่นี่พี่น้อง พี่ ไหลตามๆอยู่ครับ ต้นเขาหมุนนี่ปุ้ยพี่น้องหลังนี่ โอ้ หลุดแล้ววะนี่พี่น้อง โอ้ หลุดอีหลีพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ย หลุดอีหลี เสียดายแท้พี่น้อง มีปลาอยู่ตัวนี้เนาะ ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้ย มดดำน้อยกัดพี่น้อง มีฮอยกินอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่ <coughs> ลองนี่ดู อุ้ย ถืกปลาค่อพี่น้อง ถืกปลาค่อ ถืกปลาค่อพี่น้อง โอ้ย ตายจ่อยพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่หนึ่งครับ โอ้ย ตายจ่อยพี่น้อง โอ้ เสียดายแท้ ครับ พุ้นน่ะ โอ้ ตัวบักงามหนึ่งครับ พุ้นน่ะครับ โอ้ เสียดาย เสียดายพี่น้อง ตายจ่อย เบิ่ง โอ้ย โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ เสียดาย เสียดายพี่น้อง ตาย มันคือบ่ของ มันคือตาย กินโดนหรือพี่น้อง โอเคครับ ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ทางนี้ถืกหยังนี่ เป็นดินดิน เอา เอา โอ้ ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง อุ้ย แต่ละตัวครับปลาเข็ง มีแต่ตัวใหญ่ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ปลาเข็งครับ มีแต่แม่ใหญ่เลยครับ พุ้นน่ะ เต็มมือเลย โอเคครับผม แจ๋วพี่น้อง เตรียมสามมาแล้วพี่น้อง อากาศดีปะครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เช้าๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะครับเนาะ เฮ้ย อยากให้พี่น้องมานำเด้นะครับ แต่เช้าๆ นี่ครับเนี่ย ฟังทางพุ้น ผมพยายามมาแรกๆ แล้วเห็นไหมครับ ถืกช่วงแรกๆ นะครับ ถืกปลาค่อน้อยครับ กบครับ ผมพยายามมาทางฟังพุ้นแล้วเด้ครับ มานี่ถืกปลาเข็งตัวนี้อีกแล้ว <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับผม ปลาไปนำน้ำเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เอ้า เอ้า หลังนี้คือเป็นเปียกๆ คือเป็นเปียกๆ พี่น้อง คือเป็นเปียกๆ เป็นมุนๆ แท้ปลาเขาอะ มีหยังบ่เนี่ย อุ้ย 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 ถืกปลาหยังพี่น้อง โอ้ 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 ถืกปลาดุกพี่น้อง ถืกปลาดุก ใจเย็นไอ้นาย ใจเย็นไอ้นาย นี่ โอ้ย ปลาดุกตัวงามๆ พี่น้อง งามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ แจ๋วพี่น้อง ครับ โอ้ ตัวสวยๆ เลยครับพี่น้อง โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ สวยพี่น้องสวย อากาศดีครับครับพี่น้อง ยามเช้า อากาศเริ่มสิเย็นแล้วเด้พี่น้อง เริ่มเย็นแล้ว โอ้ บ่กินเลย ดิ้นดีดีครับ เบิ่งเขียด ดิ้นดีครับ บ่ตอบสนองครับ ปล่อยกันครับ บ่กินกับปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จภารกิจ เสร็จภารกิจหมดเลยละ กู้เบ็ดเรียบร้อยครับผม โอ้ ได้ พอได้กินอยู่ตลอดพี่น้อง หมานอยู่พี่น้อง ซ้ำหมายเดิมเนาะ เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มีสองอย่าง มีฟาวกับมี ยังดีที่เฮาได้โตมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เรียบร้อย อากาศกำลังดีพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ โอ้ ได้ตัวพี่น้อง ปลาดุกตัวบักใหญ่หนึ่งครับ ปลาดุกหนึ่งตัว ปลาช่อน แล้วก็กบครับพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งครับ ปลาค่อน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวครับพี่น้อง นี่ โอเคครับพี่น้อง แก๋วครับผม โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จภารกิจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรจงFamily ครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งครับ กดแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปดีๆเนาะครับ จากบรรจงFamily ครับผม โอ้ย อากาศดีครับ สูดเต็มปอดเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณ 6 โมงนี่แหละครับ 6 โมงน้อยๆนี่แหละครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะกลับไปบ้านครับ ไปอาบน้ำ ไปเฮ็ดงานพี่น้อง เข้างานคือเก่าครับมื้อนี้ เข้างาน 7 โมงกว่าครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้คือเก่าเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ บรรจงFamily ครับผม สำหรับคลิปหน้าสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งก็กดติดตามไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บรรจงFamily ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปโดยบรรยากาศนี้ครับ อากาศสดชื่นมากพี่น้อง บูป่าอ้อยมาเนี่ย บูป่าอ้อยยาวหมดเลยครับ มันมีหนองอยู่นี่ครับ โอเคครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ